พวกเราทั้งหลาย ผู้ได้นามว่า เป็นพระภิกษุ สามเณร นับว่าเป็น พุทธบริษัท ที่มีความสำคัญ มีความใกล้ชิด และมีส่วนรับผิดชอบ ในพระพุทธศาสนา และถือว่าเป็นผู้ที่มี ข้อปฏิบัติ คือศีล หรือมีพระวินัย มากกว่า อุบาสกอุบาสิกา ก็หมายความว่า จะต้องเป็นผู้ที่มี สติ มีความระมัดระวัง มีการสำรวมกายวาจา สำรวมใจ มากกว่า อุบาสกอุบาสิกา เริ่มแรกที่เกิด พระพุทธศาสนาขึ้น เกิด พุทธบริษัทขึ้น ในเรื่องของข้อวัดปฏิบัติ ในเรื่องของศีล ในเรื่องของพระวินัย ก็ยังไม่มีอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าการประพฤติปฏิบัติ เป็นไปโดยปกติธรรมดา ครั้นต่อมา มีผู้เข้ามา บวช กันเพิ่มมากขึ้น และผู้ที่เข้ามาบวชนั้น ก็มาจาก ต่างชาติตระกูล ต่างฐานะความเป็นอยู่ ความประพฤติปฏิบัติ จึงมีความลักลั่นกัน ปฏิบัติตามความคุ้นชิน คือไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน ไม่มีระเบียบ ต่างคนต่างบัตรปฏิบัติตามอัธยาศัยอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งการปฏิบัตินั้น ก็อาจจะเป็นที่ พอใจบ้างไม่พอใจบ้างของผู้พบเห็น การปฏิบัตินั้น เป็นไปเพื่อความ เจริญทางด้านจิตใจบ้าง เป็นไป ในด้านของความไม่เจริญบ้าง เป็นไปเพื่อความชื่นชมสรรเสริญ ของบุคคลทั่วไปบ้าง เป็นไปเพื่อความ ติฉินนินทาบ้าง อะไรประมาณนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์พิจารณาเห็นว่า การประพฤติปฏิบัติสิ่งใดเป็นไปเพื่อความเจริญ ทั้งต่อตนเอง เช่นมีการ สำรวมระวัง มีความสันโดษมักน้อย อันนี้ก็ไม่มีปัญหา เพราะเป็นไปใน ฝ่ายของความเจริญ ข้อปฏิบัติใด เป็นไปเพื่อความเพิ่มพูน กิเลส เป็นไปเพื่อความเสื่อม พระองค์ก็บัญญัติ ว่าไม่ให้ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น ซึ่งเรียกว่า เป็นข้อพระวินัย เมื่อพระพุทธองค์ทรง ห้ามไม่ให้ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้นแล้ว ก็ถือเป็นยุติ หากผู้เข้ามาบวช ไปประพฤติ ล่วงเกินในสิ่งที่ทรงบัญญัติไว้แล้ว ก็เรียกว่ามีโทษ มีโทษทาง ละเมิดข้อบัญญัติ หรือละเมิดพระวินัย เรียกว่าเป็นอาบัติ พระมากขึ้น ข้อปฏิบัติ ก็มากขึ้น อย่างนี้ ท่านี้มาพิจารณาดู ในข้อปฏิบัติเช่น ของสามเณรเรียกว่าศีล ของพระก็คือพระวินัย ในข้อปฏิบัติ ก็คือให้ผู้ ปฏิบัตินั้น มีสติคอยระมัดระวัง ที่จะไม่กระทำความ ล่วงละเมิดทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง การมีสติคอยระมัดระวังนั้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญ เราต้องรู้วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติ เช่นการสำรวม กายวาจา ชื่อว่าศีล เรามีความตั้งใจมีสติคอยสำรวมระวังกายสำรวมวาจา มันก็เกิดเป็นศีลขึ้นมา กายเป็นของหยาบๆ สามารถมองเห็นสัมผัสถูกต้องได้ เรียกว่าเป็นของหยาบ การที่จะควบคุมดูแล ก็มีความง่ายขึ้น ส่วนของที่มีความละเอียด ไม่สามารถมองเห็น ไม่สามารถถูกต้อง ไม่สามารถสัมผัสได้ หรือเรียกว่าเป็นนามธรรม ก็คือจิตใจ อันนี้เป็นของที่มีความละเอียด ก็ต้องอาศัยสติ สมาธิ เป็นตัวคอยควบคุม การที่เราระมัดระวังในการ ปฏิบัติ เช่นจะลุกจะยืนจะนั่งจะนอน เราทำอย่างมีสติสำรวมระวัง อันนั้นก็เกิดประโยชน์แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ในการขบเคี้ยว ในการฉัน หากเรามีสติคอยระมัดระวัง การฉันของเรา มันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ เช่นในพระวินัยบอกว่าการฉันภัตตาหาร อาหารที่เข้าไปในปาก คำไม่ใหญ่เกินไป คำให้พอดีพอดี อาหารก่อนที่จะฉันก็มีการพิจารณา เราฉันไปเพื่ออะไร ฉันเพื่อที่จะยังอัตภาพหล่อเลี้ยงร่างกายให้ดำรงคงอยู่ได้ ให้ฉันด้วยความขาดสติ ฉะนั้นก่อนฉันก่อนใช้ในสิ่งต่างๆ ตั้งการพิจารณา อันนี้เป็นการสร้างสติขึ้นมา อาหารที่ตักเข้าปาก อาหารยังไม่เข้าปากก็ไม่ให้อ้าปากรอ อาหารเข้าปาก จึงอ้าปากใส่เข้าไป อันนี้เป็นวิธีการสร้างสติทางนั้น การเคี้ยวอาหาร เคี้ยวอย่างระมัดระวัง เคี้ยวอย่างไม่มีเสียง อันนี้ก็เป็นการสร้างสติ ถ้าเราไม่ระมัดระวัง โอ้ เสียงเกิดแน่นอน เสียงจากการเคี้ยวอาหาร เสียงจากภาชนะจะกระทบกันเกิดเสียงดัง อย่างนี้ คนสมัยใหม่อาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่นี่เป็นวิธีการฝึกสติ การฝึกนี้ไม่ได้หมายความแต่เพียงว่า ต้องมานั่งหลับตา ต้องมานั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย จึงเป็นการฝึก การสำรวมระวังในชีวิตประจำวัน เช่นการฉันภัตตาหารอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็เป็นการฝึกสติ อาหารที่เข้าไปในปาก อันนี้เคยพูดอยู่บ่อยๆ เรารู้จักว่าอาหารนั้น มีชนิด รสชาติเป็นอย่างไร เปรี้ยวหวานมันเค็ม มีการรู้ การเคี้ยวอาหาร เราเคยพิจารณากำหนดไหมว่า อาหารเราเคี้ยว กี่ครั้ง เราจึงกลืนลงไป ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กำหนด กัน แต่ถ้าเราลองพิจารณาลองนับอาหารที่เราเคี้ยว เคี้ยวห้าครั้ง สิบครั้ง สิบห้าครั้ง ยี่สิบครั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้น ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ อย่างน้อยๆใน ในขณะที่เราเคี้ยวเนี่ย มันก็เกิดสติแล้ว เกิดการนับเคี้ยวครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า สติมันเกิดขึ้น อาหารที่เคี้ยวให้ละเอียด อาหาร กระเพาะจะไม่ทำงานหนัก อาหารที่ละเอียดจะสามารถซึมเข้าไป หล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ อย่างดี เวลาจะผ่านไปกี่ชั่วโมง ความหิว มันจะไม่ค่อยปรากฏ เพราะสารอาหาร ที่ซึมเข้าไปมันมีความพอเพียง แต่ถ้าฉันอย่าง ขาดสติอร่อยเคี้ยวสองทีกลืน เคี้ยวสองทีกลืน อร่อย อิ่ม แต่ว่า เวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหิวอีกแล้ว ฉะนั้นการฉันก็คือค่อยๆฉัน ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆไป เราไม่ได้เร่งรีบอะไร ก็จะอยู่ได้นาน อาหารจะอยู่ได้นาน ยิ่งเรามีการสำรวมระวังความคิด สำรวมระวังจิตของเรา เราจะไม่ไปปรุงแต่ง เช่นเวลา เย็นเวลาค่ำ ไม่เกิดความนึกคิด มีจิตสำรวมระวัง อันนั้นอร่อย อันนี้อร่อย ถ้าคิดปุ๊บ น้ำย่อยมันจะออกมา ถ้าไม่คิดน้ำย่อยมันมี แต่มันไม่ได้ออกมามาก ถ้าคิดมาก อันนั้นอร่อย อันนี้อร่อย น้ำย่อยมันก็ออกมามาก ก็เพราะไม่มีอาหาร น้ำย่อยไป ไปย่อย กระเพาะ ได้อย่างตรงๆ กลายเป็นโรคกระเพาะ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นจิตตัวนี้ สามารถที่จะคอนโทรลควบคุม กายได้เป็นอย่างดี อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง ในเรื่อง ง่ายๆ การที่เราท่านทั้งหลาย ต้องปฏิบัติในข้อพระวินัย ถ้าหากเรานับเป็นข้อรู้สึกมันเยอะเหลือเกิน สองร้อยกว่าข้อ มันจะปฏิบัติไหวหรือเยอะ อันที่จริง มันก็ไม่เยอะ ถ้าเราตั้งใจสำรวมกายสำรวมวาจา จะทำอะไรเรามีสติในการกระทำ ความผิดพลาดในข้อบัญญัติเหล่านั้นมันก็ไม่เกิดขึ้น คล้ายๆกับ กฎหมายกฎรัฐธรรมนูญ ชาวบ้านโดยปกติทั่วไปเนี่ยที่เขาไม่ได้เรียนกฎหมาย ถามว่ากฎหมาย รัฐธรรมนูญมีกี่มาตรา โอ้เขาตอบไม่ได้หรอก แต่ถามว่าเขามีความผิดผิดกฎหมายหรือไม่ เขาก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเขาก็ใช้ชีวิตโดยปกติ เพราะว่ามีความตั้งใจที่จะเป็นพลเมืองที่ดีเป็นคนดี ไม่เบียดเบียน ไม่ทำความเสียหายเขาก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดา อย่างนี้ ในข้อพระวินัยของพระเณรเราก็เช่นเดียวกัน หากเรามีการสำรวมกายสำรวมวาจาทำอะไรอย่างระมัดระวังเนี่ย มันก็ไม่ได้ผิดข้อพระวินัยอะไรมากมาย หรือไม่ผิดหรือผิด ก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟัง โดยเฉพาะผู้ ที่บวชเข้ามาใหม่ การใช้ชีวิต ด้วยการสำรวม กายวาจาสำรวมสติ นั่นคือการฝึก นั่นคือการเรียนนั่นคือการปฏิบัติ บางคนมีความรู้สึกว่า เอ บวชเข้ามา ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย ฉันฉันนั่งนั่งนอนนอน เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าหากเราไม่รู้วิธีการในการปฏิบัติ นั่งนั่งนอนนอน หายใจทิ้ง มันก็เปล่าประโยชน์ แต่ถ้าหากเรามีการ ปฏิบัติ เรียกว่าพยายามสร้างสติอยู่ตลอดยืนเดินนั่งนอนให้มีสติควบคุม นั่งอย่างมีสติเดินอย่างมีสตินอนอย่างมีสติ อะไรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติทั้งสิ้น มีกิจมีอะไรเราก็ทำไปตาม กฎระเบียบ ที่พระทำทำอย่างมีสติ กวาดวัด ก็เป็นการศึกษา เห็นใบไม้ ร่วงหล่นกวาดใบไม้ พิจารณา ในเรื่องของชีวิต ชีวิตเราก็เหมือนใบไม้ นะ มีใบอ่อนค่อยๆเป็นใบแก่ขึ้นมา ร่วงหล่นลงจากขั้ว ใบไม้ให้ความ ร่มรื่น ให้ความสวยงาม จรรโลงโลก แต่ในที่สุดก็ ร่วงหล่นไป ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน นะก็เกิดขึ้นมาทำประโยชน์ให้กับโลก ให้ความร่มเย็น แต่ไม่ช้าไม่นานมันก็ร่วงโรยหล่นไป คือเราสามารถพิจารณาในข้ออัดข้อธรรมได้ทั้งสิ้นถ้าหากเรารู้จัก เพราะฉะนั้น ให้เราท่านทั้งหลายพยายามเจริญสติ อยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอน ขบฉันทำอะไรอย่างมีสติ พลั้งเผลอ ไป เราก็สำรวมระวังใหม่หายใจเข้าออกอย่างมีสติเดินอย่างมีสติ พูดอย่างมีสติ อันนี้เป็นการฝึกทั้งสิ้น หายใจเข้าหายใจออกอย่างมีสติ เพราะฉะนั้น ขอฝากท่านทั้งหลาย เป็นข้อพิจารณา และใช้เวลาทุกวินาที ให้เกิดประโยชน์ ต่อตนเองสืบต่อไป ลาหุนโต นาเวราสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพรังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด